ดู ดูยกขาดู ดูยกขาดู ดาวเรืองเก่งพ่ออีกแล้วเอา ดู ดู ปล่อยลงมาดาว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมพบกับเราในช่องพลายทองคำวันนี้ก็จะ เป็นวันเปิดโรงเรียนของเราอีกวันหนึ่งพาดาวเรืองไปโรงเรียนนะครับผม จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง กับเส้นทางที่เราจะไปโรงเรียนเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับผม ดูอาบน้ำให้อย่างดี แอบนอนคลุก ดินเหมือนเดิมไม่รู้ไปแอบนอนตอนไหนยังไม่เห็นเลย
ก็บอกว่าเขาไม่อยากอาบน้ำ
เลียนแบบมาดามแป้งเหรอแบบไม่อาบน้ำนี่นะ
ใช่
อาบน้ำบ่อยกลัวผู้บ่าวไม่รัก
เอาผู้บ่าวดมกลิ่นหาทุกวันนะ ควันหน่อยบอกว่าตอนเย็น4 โมงกว่าๆจะดมหาแล้ว
ดูแล้วดมหาอะไร คุณชูดมบอกถ้าดาวเรืองมาได้กินดี
บอกว่า
ถ้าดาวเรืองไม่ไปบุญชูไม่ค่อยได้กินดีก็เลย
ก็ควันหน่อยว่าอย่างนั้นเนาะบอกว่าได้เวลา4
ดมหา
โมงนะ จะคำหาแล้ว
อยากกินของหวานอยากกินของดีก็ดาวเรืองต้องไปแต่ไม่เป็นไร
คิด ถึงผู้สาวอยู่
ตอนนี้เราส่งอ้อยไปแล้ว เป็นตันแล้ว รอใจเย็นๆอีกประมาณไม่กี่วันเดี๋ยวเราไปลองดูใหม่ไปได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว
ไปค่ะ อีกเวลาไม่กี่วัน กินหญ้าหน่อยดาวเรืองเอ้ยดูค่ะดู รู้ว่าจะได้ไปโรงเรียนรู้อีกนะ ถ้าตอนเช้าๆถ้าเราไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยเอาหอบหญ้ามาให้แค่นี้ กินหมดไม่มีอะไรเหลือเลย นี่รู้ว่าจะได้ไปโรงเรียน
อ้าว
ดูดู
นู่น
ดู ดูยกขาดู
ตรงนี้นี่
ดาวเรืองเก่งพ่ออีกแล้วเอา ดู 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 ปล่อยลงมาดาวเรือง สูงอะไรก็ยกได้แค่นี้เอง
บอกให้สูงไม่รู้จะสูงไม่รู้จะต่ำด้วย
ดาวเรืองได้แค่นี้แหละพ่อจะเอาอะไรนักหนา
ตบบ้องหูเลย
อะตบตัวเองดูสิทีนึงทีนี้
ตบบ้องหูเลยซ้ายขวา
เนาะดาวเรือง
บอกให้สูงสูงไม่สูง
ก็หนูทำได้แค่นี้เอง
เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ FC
ไปค่ะ ดาวเรืองไม่อยากลงขี้ตมเหรอ ดาวเรืองบอกว่าขี้ตมมันแฉะ อ้าว ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วดาวเรือง ถ้ามาถึงรู้ว่าจะไปโรงเรียนนี่เดินจ้ำเอาจ้ำเอาเลย วันนี้ไม่มีเพื่อนเลยวันนี้ ใช่เพื่อนๆเขาไปโรงเรียนหมดแล้วบ่ ใจเย็นละใจเย็น ดูยกมือยกอะไรหาเพื่อนๆแล้วเนี่ย ว่าเพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย มาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงแล้ว ดูอาการ ดูอาการ ดูรีบจำเอาจำเอา ดูหางเริ่มชี้แล้ว หางเริ่มแกว่งแล้ว เอาให้อยู่เด้อเอาให้อยู่ เดี๋ยวลองต้องรอให้พี่ฟ้าร้องก่อน ดาวเรืองบอก ดูพี่ฟ้า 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 เฮ้ย โอ้งวดนี้พี่ฟ้ายังไม่ร้องรับเนาะเพิ่งจะร้องรับเอา <laughs> ดูเอา อยู่ไม่เป็นแล้วพี่ฟ้า เอา <laughs> เอา วันนี้ทำไมดาวเรืองไม่ร้องตบเขาว่าอย่างนั้นบ่ ดาวเรืองวันนี้ไม่ร้องตอบเลย
เอานิ่งๆแล้วนิ่งๆ
นี่ ดูจะร้องไหม เอาแล้วทำไมมาถึงต้องทำแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่อายก็เลย พี่ฟ้าบอกอยากให้ร้องตอบนะวันนี้ทำไมไม่มีเสียงเลยเอา ยังอ้อนอยู่ยังอ้อนอยู่
ไป เพาะหัวทะเล
<laughs> บอกว่าพ่อเขาสั่งสอนดีเขาไม่ทำหรอก
ใจฟ้า
อะไรกลับไปหาพี่ฟ้าอีกแล้วบ่
ยังไม่ไปโอ้
เขายังไม่หายคิดถึง
ไปของเก่าไปมองรักเข้า
เขายังบ่อยากมาเห็นบ่น่ะแต่ว่ามันนี่เขาบ่ห้องแต่เขาบ่อยากมา อยากอยู่กับพี่ฟ้าอยู่ มันนี่เขาสิบอกว่าเขามีผู้บ่าวแล้วเขาเศร้าห้องหาโตแล้ว เขาเศร้าคิดหอดตัวแล้วฟ้า
ถอย เอานี่ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ FC วันนี้ไม่มีระทึกไม่มีเสียง ร้องให้กับ FC ดูดาวเรืองกับพี่ฟ้านะ เงียบ เพราะว่า ดาวเรืองบอกว่าดาวเรืองมีผู้บ่าวแล้ว ไม่ร้องตามพี่ฟ้าแล้ว เดี๋ยวพา FC ไปดูอาการแม่แป้งหน่อย ว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่า FC ก็ ลุ้นมาเหมือนกันว่าใกล้ถึงวันหรือยัง ก็ ใกล้แล้วนะ FC ใกล้แล้วโอ้โหดู แป้ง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 มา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 โอ้ตกใจอะไรครับตกใจอะไรครับโอ้โหมาหาที่ไร ถึงกับฉี่ราดทุกทีเลย โอ้ดูนม เข้าแล้วนะครับผมตั้งเต้าใหญ่มากเลย ท้องก็เริ่ม ขยับมาข้างหลังแรงแล้วนะนี่ พอช่วงนี้ก็ช่วงเฝ้าระวังแล้ว อีกไม่ คิดว่าคงไม่นาน ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแน่นอนนะครับผม FC ได้ลุ้นแน่นอนว่าจะเป็น ลูก ตัวผู้หรือว่าตัวเมีย จะเป็นลูกหลานสาวหรือว่าหลานชายหรือว่า ทำไมไม่แป้ง คือ โอ้โหถ้าเป็น หลานผู้ชายอีกนะ จัดไปเต็มเลยพ่อลืน ที่เดือนเลยน้องดาวเลยออกมาอีกนี่เป็นตัวผู้อีกนะ โอ้โหหนักหนักอยู่นะ เพราะว่าลูก พี่ทองเชือกแรกจะเป็นตัวเมียนะลูกเชือกแรกของพี่ทองเลยนะ ลูกของพี่ทองเชือกแรก แล้วก็ เชือกสุดท้ายก็ มาเป็นตัวเมียเหมือนกันก็คือลูกของ นกแก้วนะเป็นตัวเมียเหมือนกัน แต่ว่าปีที่ออกไล่ๆกันเลย ปีธันวาออกก็จะมีธันวา ปากระเยง แล้วก็ เหรียญทองรุ่นนี้มีแต่ตัวผู้หมดเลยนะขุมทรัพย์พวกนี้มีแต่ตัวผู้หมดเลย โอ้ดูโยกโยกโยก อย่างนี้เราก็มาลุ้นลูกแม่แป้งกันดูบ้างว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ ดู พี่เดือนประท้วงแล้ว พี่เดือนประท้วงแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 ท้วงแล้ว ดู โอ้โห ไม่สนใจนะ ไม่สนใจครับ ทำเป็นหูหนวกตาบอด ท้วงเฉยเลยพี่เดือน เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ โอ้โห จัดไปครับพี่เดือน เนาะ แม่แป้งเนาะ เดี๋ยวให้พี่เดือนอดหญ้าซะแล้ววันนี้ ดู ยังไม่ยอมครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ โอ้ ชายเลิฟนอนแล้วหนู นอนแต่เช้าเลย ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ รักพี่ทอง รักน้องดาวเรืองน้อยๆ แต่คอยรักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายก่อนนะ บ๊ายบาย สวยๆ เออ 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 เออ